สบายดียามแลงๆพี่น้องไอ้คิมเฮ็ดหยัง ซอยอันให้เป็ดพี่น้องเอ้ยซอยอันกกกล้วยพี่น้อง
จะได้ไก่ตี้หาไก่ตี้ถึงมาเรียก
เบิ่งไก่น้อยอันเบาเต้ตัวนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงใส่กับเป็ดขังใส่กับเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ รถติดเป็ดเลยไปใส่กับไปน้ำเป็ดพี่น้องไก่น้อยตัวดำตัวน่ะ
มันแต่ยังเกินมันผิดผิดเพี้ยนผิดเพี้ยน
อ่า อ่าหากแต่ว่าคอกนี่มีอยู่ไก่พี่น้องบ่มาได้บ่ติดไก่พี่น้องติดเป็ด เป็ดไปใส่กับไปนำ เป็ด เข้าคอกกับเข้านำพี่น้อง มันอยู่แต่น้ำเป็ดพี่น้องเอ้ยไก่น้อยตัวน่ะ พอเต้เลี้ยงใส่กับเป็ดเด้ บ่ได้แต่เพราะว่ามันน้อยแล้วไก่ใหญ่อะซับพี่น้องเอ้ย ซับเพิ่นตอนเอามาใหม่ๆเนาะก็เลยไปขังไว้น้ำเป็ดบัดนี้ ก็เลยติดกับเป็ดเลยติดเป็ดเลยเป็ดไปใส่กับไปนำพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องสะดินมื้อนี้บ่เต้บ่อ้ายลุยก็เป็นลุยพี่น้อง
เออเห็นทำไมอีก
มื้ออื่นเฮ็ดแนวใหม่ แต่ว่านางกุ้งบ่าวตาถ้ำอันมาฮอดแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย น้องใบบุญพี่น้องเอ้ย
จอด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 แน่เลย ส่วนกับประมาณนี้ญาติทอดแล้วประมาณนี้
เออญาติแม่นี่พอดีรถใหญ่จอดเมื่อกี้นี่เฮ้ย
เออญาติแม่ สบายดีพี่น้องสบายดี
ป้าคือเด็กน้อยพี่น้องเพิ่นเพิ่นกินแจ่วนะ
หมดแมน
แจ่วซอสย่อยใส่
หมดแมนกินดิน
อันหยัง
กินดิน
ขี้ดินซะบ่เออ
เจ้าดิ
ปานเด็กน้อยอ้วนเอ้ย ลูกก็สิได้เลย
พอที่มันจะเผา
ให้เพิ่นเมียนพี่น้องนี่เพิ่นอนามัยบ่เต้ เด้มาลีเลย มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ใบบุญมาแล้วเด้อพุ่นน่ะ มาแล้วสามสามพ่อลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย สรุปในเฮือนเฮานี่มีหกคนเด้อพี่น้องเด้อมีใบบุญแล้วก็ตาถ้ำนางกุ้งพี่น้อง อ้นบ่าวเต้แล้วก็คนน้อยในท้องเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วใบบุญ เออ คือสิฮ้อนขนาดอยู่ในรถเนาะ น่ะแก้มจนแดง มันฮ้อนแก้มจนแดง อะใบบุญน่ะ
ไปดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาฮ้อนแล้วไปไปเข้าในเฮือน
ไปฮอนเดอร์
นั่นคือบอกข้อหลังบ้านเลย
ยังเลย
เป๊ะก็จะมา
เออ มาฮอดแล้วเด้อใบบุญนี่ได้
แกจะเด้ง
อามาฮอดแล้วเด้อป้าลุง
อืม
อาแก้มแดงๆแล้วนะ เนี่ย อาช่างไงเฮ้ย อาคนลอยๆนี่น่ะ เอออยากเว้านำ ล่าคิดฮอดป้าอ้นอยู่บ่ฮะ คิดฮอดอยู่บ่ไปสี่ห้ามื้อนะบ่ล่ะอันเนี่ย เออ เอฟ ซี คิดฮอดได้อนี่ได้เอ้ย เอฟ ซี คิดฮอดเอาน้องใบบุญไหล ล่ะ
อืม
นางนี่ เอ้ยช่างเด้ แน่พี่น้อง ใบบุญมาฮอดเฮือนแล้วได้นี่ไหนป้าลุงเนี่ย
ขี่รถตากแดด
น่า
ทางของผู้ขึ้นของผู้อีกบ่
ใบบุญ สบายดีป้าลุงน่ะ สบายดีป้าลุงแล้วนี่นะ เบิ่งกล้องพี่น้องเลย
จริง จริงแล้ว เมื่อที่ไหน
โอ้ยเฮาคิดฮอดเด้อนะ โอ้ยแพงเด้คนน้อยๆนี่ค่ะ เอฟ ซีคิดฮอดน้องใบบุญเพิ่นว่า
น้ำสามสิบเอ็ด น้ำเย็นใช่ไหม
หาก็มาฮอดเบาถ่ำก็ขาดเวียกหลายมื้อพี่น้อง สามสี่ มื้อพู้
โอ้ยแต่ว่าสามสิบอาทิตย์หนึ่งละ
ทิศหนึ่งเลย บ่เต้เพิ่นก็ทำความสะอาดล้างอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อไรบ้างไอ้
ล้างข้างเฮือนให้มันสะอาด
ฮะ
เมื่อแล้ว คอยหยอกเพิ่นหัวหัวหัวเฮ้ย
ค่อยการอันนั้นได้อยู่
เออ ล่า นาง ใบบุญเนี่ย
โอ้ทางเข้ายากมาพุ่นจะโค้งมาใช่
เออ เพิ่นเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เด้อพี่น้องเด้อพ่อ พ่อ อ่า
จอดมากับมี
น้องอยู่กับไอ้คิมเออ อ่า มักให้หยอกพี่น้อง อ่า
เมื่อยมราชมัน
ใบบุญ
จะ หัวเอเอ็กเอา
ล่า นางลุงมันสืบซะให้
ยังไม่ได้ซื้อ
แล้วก็บ่มี
สงกรานต์ใช่ไหม
อ่าส่งเราเห็นเรียก
สงกรานต์เขาเจ้า
ใส่น้ำมันรถ
มื้ออื่นก็ไปเวียกแล้วแม่นหัวหน้าโทรหาอยู่บ่
ไป
หัวหน้าโต
โทรเลยนะโทรหาบ่ฮับนะทักไปมา
บ่
เราส่ง
นี่เดือฟานแล้วบอก
ใบบุญเอ้
กินจ้าเดี๋ยวเจ้าก็กินแล้ว
ยเลย
บ่เขาก็กินน้ำเย็นเข้ม
สบายดีป้าลุงน่ะ เอฟ ซี ก็คิดฮอด เอฟ ซี ว่าใบบุญไปซ้ายเฮิงบ่ได้ใบบุญสิมาสาวโอน มาเลยเด้อ มาเลยเด้อคนอ้วนมาเลยเด้อนี่เด้
บุญผาดแดงคือ
อ เอามาเลยเด้อนี่นะ
ออกเป็นเย็นน้ำชงนมเข้ามา
น่ะ มันจะละคิดฮอดล้อมันเนาะกูน่ะเห็นแต่ล้อบ่เห็นคน
โอ้ยมือเฮือนคือละทีบเลาะป้ามันบ่
เออ มันให้ มันให้มันให้
บ่
อยู่เจ๊แท้เจ๊ละทีบเลาะ
เอ้ยเจเจเจ
บอกอะมีแต่เอาอยู่เทิงนะบอกลงมาลงแล้ว
อะเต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 ไอ้คิมก็เฮิงบ่ได้สิมาไอ้คิมก็ถามมาอยู่ เออค่ะ
ขาดแข้ง ขาดแข้ง
ล่า
ก็
นางเนี่ย
ขาดแข้งอยู่
ผ่านเองก็หักมือใช่ผักมือ
อะใบบุญนั่นนี่บ่
ผ่านกระท่ออยู่เมื่อคืนนะกะ
นี่ฮะ อะคนน้อยๆนี่บ่
จะมามาว่าเมื่อไรจะมา
นี่ฮะ
เล็บมันเป็นหยัง
แท้นี่วะ
น่ะ อะคนขี้ลือวะนี่บ่
เออ
นี่ฮะ ล่า
ตายเลย
ฮะ
ขาดเด้ขาดทีขาดทีมงาน
มันตีนมันเป็นหยังวะ
ตีนมันเป็น
เขาอยากพัก โอ้
เล็บมัน
พักขอเขาพักแล้วเมื่อยก็พักแล้วปัจจุบัน
อ้วนน้อยเฮ้ยคนอ้วนเอ้
โอ้แล้วเงินพักก็ได้
ย อะคนอ้วนมานี่มา อะคนอ้วนมานี่มาใบบุญ
นี่ก็โพสคันทุ่มกับเวียกับงานหลายเขาก็พักให้เขาเมื่อยเขา
ล่า
บกิโลแต่ เดือน มันเดือนหนึ่งมันเฮ็ดได้สิบมื้อเดือนหนึ่งฮะมันยังได้สองล้านปลาย ห้าสิบเนาะเงิน
นั่นเนี่ย แล่
อืม
นาง อาใบบุญมาพี่น้องเอ้ยมาอยู่น้ำปลาอ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เออได้อยู่ลูก
เป็นจั่งใดเมื่ออยู่บ้านกุ้งเพิ่นบ่อยากมาเลยเด้เพิ่นเพิ่นว่าพี่น้อง
เมื่อบ่อยากมาบ่อยากมาหยังไปหาหน่อไม้โคมม่วน
บ่
พวมออกหน่อไม้นะหักเฮ็ดเด้ยนี่เลย มีไปเอา
บ่
อ่า
มาปะไว้นี่ ปะไว้นี่สิเอาเอง
อืม
ปะไว้นี่คนน้อยๆนะฮะ สิเอาเองน่ะ
ไปหาหน่อไม้ในเอ้ยปอกเราจนได้เต็มกระยังเต็มถุงผ้า
สิเอาเองคนอ้วนๆนี่นะ อะคนอ้วนๆนี่นะสิเอาเองนี่ฮะ เอฟ ซี ก็คิดฮอดแล้วบ่าวตะทำยาเฮ็ดเวียกแล้วบ่ เพิ่นยังพันได้ยาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นลาพิลาพักพี่น้องเอ้ย
มาพักเมื่อลิ้น
เออนางกุ้งกับบ่าวตะทำเมื่อบ้าน เอฟ ซี ก็บ่เห็นเพิ่นก็ถามเนาะพี่น้องเนาะ
สงกรานต์ล่ะบ่ได้เมื่อน่ะล่ะเนาะสงกรานต์ลิ้นอยู่พี่
สงกรานต์ก็บ่ได้เมื่อสมมาสมมาเพิ่นก็สมมาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมหดชงเพิ่นแล้วพ่อกับแม่ก็ อ่าบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งซะก่อน เมื่อหรือบ่ได้เมื่อก็
ลุงดัง
ว่าบ่ได้ได้ถึกเลขสามตัวพี่น้องบางทีก็
อืม
โอ้
อีพ่อเด้ถึกเลย ที่แต่อีได้บ่เมื่อปั๊บแล้ว เราสินำอีกแล้วเว้ยพ่อนี่
พ่อแอเพิ่นถูกเลขไทยพี่น้องเอ้ยถูกเก้าศูนย์เจ็ดเลขไทยตอนนั้น
เล็กหมู
เลขหมูเนาะเราถูกแล้วเพิ่นพันแบบ กินหมูไปเฮือนหมูหมูบัดตายแล้วหมูว่ากิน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 ว่ะ กินก็เก้าเพิ่นว่าก็เลยจับละเก้าเก้าศูนย์เจ็ดก็เลย
ฮะขนาดเราซื้อเล็กมาเมื่อคืนนี่ก็จับตะเก้าคือเดียว
เราซื้อเก้าเก้าหนึ่งมันออกเก้าเก้าสามพี่น้องเอ้ยเลขเมื่อคืนนี่พ่อแอกะ
ได้ ได้เมื่อคืน
ถือว่าเพิ่นก็อ่าโชคดีอยู่เด้
อีแม่ได้ฟาดปองสิบพัน
บ่
ตัวอื่นละพาดปองห้าพันสองพันนั่นแหละเนาะ
อืม
ใช่พะ
ให้มันเบ่งก่อนให้มันอึก่อน
อันพาเช็ดแม่ให้ลูกเด็ก ยังบ่จุบได้ลูกไหม
มื้ออื่นก็บ่เต้เข้าไปอันนั้นพี่น้องเอ้ยแล่นสำมะโนครัวมันแล้วซะเฮ้ย อยากเฮ็ดอิหยังให้มันแล้วโอ้แล้วก็บ่เต้เฮ็ดแล้วแล้วก็รายต่อไปก็คืออ้นพี่น้องเนาะ เฮ็ดสำมะโนครัวตัวเลขอ้าวใบบุญก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อป้าลุงคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อป้าลุงเด้อสบายดี
บ้า น ไม่ดีพี่น้องบ้ายล่ะลูก
บ๊ายบา ย บ๊ายบายได้ไหมล่ะ
นะ บ๊ายบายไหม่ลูกเริ่มใช่ไหม
บ๊ายบายเฮ็ดได้บ๊ายบายฮะลา
แล้ว บายแล้ววะลูก
มะม่วงไปนี่
นางบาย บา
ซื้อมะม่วง
ย บายเนี่ย
มันบวกไป